Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift สามจุดสาม C กัน เดี๋ยวเรามาดูว่าใน patch นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ ดับเบิลยู พี Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆสนใจนะครับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทย แบรนด์ gaming ที่ขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปแล้วอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ ดับเบิลยู ที ซี Wildrift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับเอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift สามจุดสาม C กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ patch สามจุดสาม C นะครับจะเป็น patch สุดท้ายนะครับผมที่มีการปรับครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ patch สามจุดสี่ ซึ่งก็จะเป็นการปรับตัวโกงนะครับผมที่โกงและเก่งใน patch นี้ก็จะมีการปรับ balance ให้เตรียมพร้อมจะเข้าใน patch สามจุดสี่ นั่นเองครับมาดูที่ส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนก่อนเลยนะครับแชมเปี้ยนที่ได้ buff ตัวแรกนะครับนั่นก็คือแพนทิออนครับผู้พัฒนานะครับผมอยากจะดันให้แพนทิออนนั้นสามารถเล่นในเลนบารอนได้เก่งมากยิ่งขึ้นถึงทำการ buff นี้ครับ skill หนึ่งครับเสริมพลังความเสียหายจากตัวของ Mortal Will ครับจากปกติ ยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ หน่วย บวกด้วยโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ หน่วย บวกด้วยโบนัส หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีครับแล้วก็ skill ที่สามครับ cooldown จากปกติ ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบแปด สิบหก วินาทีกลายเป็น สิบแปด สิบหก สิบสี่ สิบสอง วินาที โดยรวมนะครับผมก็คือแพนทิออนนะครับ skill หนึ่งนั้นจะแรงขึ้นนะครับผมก็จะมีการบวก damage พื้นฐาน แล้วก็บวกตัวของ เอ ดี ratio นะครับผมให้สามารถเล่นในเลนได้เก่งยิ่งขึ้น แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยปกติหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยจะใช้ไปแล้วมัน cooldown นานเกินไป ตอนนี้ก็ถูกลดไปถึง สี่ วินาทีเลยนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวฟิโอราฟิโอรานะครับผมผู้พัฒนาบอกว่าตัวฟิโอรานั้นยังไม่ค่อยเก่งในเลนบารอนตามที่คาดไว้นะครับจึงทำการ buff ให้เตอถึกขึ้นครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตต่อเลเวลจากปกติ หนึ่งร้อยห้า เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ทำให้พลังชีวิตที่เลเวล สิบห้า นะครับจากปกติ สองพันแปดสิบ กลายเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบ ครับตอนนี้ฟิโอรานะครับก็เป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น first pick นะครับแต่ก็ถูกเลือกมาบ่อยขึ้น เพราะว่าตัวละครนี้นะครับสามารถแก้ทางตัวของ Sion สุดยอดแชมเปี้ยนตัวโกงประจำ patch ได้ ดังนั้นนะครับฟิโอรานี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้รับ buff แล้วน่าเล่นยากยิ่งขึ้นเลยล่ะครับเรเนกตันผู้พัฒนาบอกว่าเรเนกตันนะครับผมไม่ได้คมเข้มอย่างที่คิดไว้นะครับทำให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยไม่ค่อยเก่งมากขนาดนั้นนะครับผมไม่ค่อยถึกดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการเพิ่มความถึกให้ตัวเรเนกตันครับค่าสถานะพื้นฐานครับจากปกติพลังชีวิตต่อเลเวลที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำให้พลังชีวิตที่เลเวล สิบห้า นั้น สอง พันสองร้อยหกสิบ กลายเป็น สองพันสี่ร้อย ครับปกติแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยว่าในช่วงต้นเกมนะครับเรกตอนแรงมากๆนะครับผมใครนะครับผมที่เจอเรกตอนช่วงต้นเกมอาจจะโดนหนึ่ง combo แล้วตายเลยทันทีนะครับและการที่เพิ่มให้ตัวเรกตอนนั้นสามารถเก่งขึ้นในช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตัวเรกตอนนั้นน่าหยิบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่เอาจริงผมมองว่าเรกตอนก็เก่งอยู่แล้วนะทีโม่ผู้พัฒนาบอกว่าทีโม่นะครับผมสู้กับตัวละครอื่นในเลนบารอนได้ค่อนข้างยากนะครับดังนั้นนะครับจึงเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ลด cooldown ลงไปครับ skill ที่สองครับความเร็วเคลื่อนที่แบบติดตัวนะครับจากปกติ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเมื่อทำการกดใช้งาน skill นะครับจากปกติ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ skill ที่สามครับ cooldown ลดลงครับจากปกติ ยี่สิบห้า วินาทีลดเหลือ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า วินาทีในแต่ละเลเวลครับก็ใครที่เป็น main ทีโม่ก็คงจะยิ้มนะครับแต่ปกติแล้วก็คงจะสู้กับตัวอื่นยากอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับตัวทีโม่ต่อไปเป็นแชมเปี้ยนที่ถูก nerf นะครับตัวแรกคือแจ็คครับแจ็คนะครับเป็นมหาเทพตัวโปรดของคนหลายๆคนนะครับดังนั้นจึงทำการ nerf ตัวของแจ็คลงครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าพี่แกจะเก่งเกินไปนั่นเองครับค่าสถานะพื้นฐานครับค่าพลังโจมตีพื้นฐานจากปกติ หกสิบสี่ หน่วยลดเหลือ ห้าสิบแปด หน่วยครับคาสดินผู้พัฒนาบอกว่าการ nerf ครั้งที่แล้วนะครับไม่มีผลอะไรกับตัวของคาสดินเลยนะครับทำให้ตอนนี้ตัวคาสดินยังคงเก่งมากอยู่นะครับดังนั้นทำการ nerf skill หนึ่งลงไปครับ skill หนึ่งครับ cooldown เพิ่มขึ้นครับหนึ่งวินาทีทุกเลเวลและความเสียหายพื้นฐานครับลดลง สิบ หน่วยทุกเลเวลครับแต่ยังไงนะครับส่วนตัวผมมองว่าคาสดินก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับเมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายเกมเก่งเกินไปเหมือนเดิมแล้วตัวละครสุดท้ายที่โดน nerf ครับนั่นคือตัวของคามิลครับคามิลโดนค่อนข้างหนักอยู่ครับผมแต่คิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับ skill สองครับปกติจะทำการ slow unit ศัตรู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับตอนนี้นะครับจะเป็นการ slow ศัตรู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะค่อยๆลดลงตลอดเวลา สอง วินาทีนะครับแล้วก็ skill ที่สามครับ cooldown นะครับเพิ่มขึ้นจากปกติ สิบหก สิบสี่ สิบสอง สิบ วินาทีกลายไปเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบแปด สิบหก วินาทีแต่ถ้าเกิดว่าตัวของ hookshot นะครับผมทำการพุ่งเข้าหาแชมเปี้ยนศัตรูนะครับจะทำให้ cooldown ของ hookshot นะครับผมลดลง ห้า วินาทีเลยครับดังนั้นจะเป็นการบังคับให้เรานั้นทำการใช้ skill นี้เพื่อจะโดนตัวศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ultimate ครับ cooldown เพิ่มขึ้น สิบ วิทุกเลเวลเวก้าเวก้านะครับผมรู้สึกว่าจะเก่งมากเกินไปกับ skill ที่สามนะครับเพราะว่าต่อให้ตัวของเวก้านั้นจะเล่นเป็นเกมนำหรือเกมตามนะครับรู้สึกว่าพี่แกนะครับผมจะมีประโยชน์กับ skill สามมากจนเกินไปครับดังนั้นนะครับผมจึงทำการ nerf ตัวของ skill สามของเวก้าให้ใช้งานได้ช้าลงนั่นเองครับ cooldown จาก skill สามนะครับเพิ่มขึ้นจากปกติ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า วินาทีโดยรวมแล้วผมมองว่าเวก้าก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมครับใครที่เป็น main นี้ก็ปกติเลยในส่วนของ buff nerf จบไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการ adjustment นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งมีอยู่แชมเปี้ยนตัวเดียวครับ นั่นก็คือตัวของคอกีครับ ตัวของคอกีนะครับผมเป็นตัวเลือกที่ยอดนิยมมากๆในการแข่งขันนะครับผม แต่ว่าคอกีเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ ด้อยกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ เอ ดี ซี ตัวอื่นนะครับดังนั้นจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้กับตัวของคอกินะครับผมให้มีประสิทธิภาพโดยรวมที่ดีมากยิ่งขึ้น skill passive ครับเวลาในการหยิบแพ็กเกจจากปกติอยู่กับตัว หนึ่ง นาทีจะลดเหลือเพียงแค่ สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้น skill ที่สองครับ cooldown ลดลงครับจากปกติ ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบแปด สิบหก วินาทีลดเหลือ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก วินาที skill ที่สามครับความเสียหายพื้นฐานนะครับผมจากปกติ สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ บวกด้วยโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นความเสียหายกายภาพแล้วก็บวกกับ สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ บวกด้วยโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นความเสียหายเวทนะครับเปลี่ยนไปเป็น สามสิบสอง สี่สิบแปด หกสิบสี่ แปดสิบ บวกโบนัส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นความเสียหายเวทนะครับผมแล้วก็ทำการลดความต้านทานครับจากปกติ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ เพิ่มขึ้นเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็แต่ละนัดลดความต้านทานนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า กลายไปเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง แล้วก็ สองจุดห้า ครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผมปกติแล้วจะทำการ recharge ในทุกๆ สิบสอง วินาทีในทุกเลเวลตอนนี้เปลี่ยนไปเป็น สิบ เก้า แปด วินาทีครับโดยรวมนะครับผมก็เหมือนว่าจะทำให้ตัวของคอกินั้นมี mechanic ในการเล่นด้วย skill ที่สามมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจะทำการลดความต้านทานให้กับตัวศัตรูมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมงานนี้บอกเลยว่าเจาะแข้งเนี่ยเข้าไปเนี่ยสนุกอย่างแน่นอนนะครับแถม cooldown skill สองก็ลดลงด้วยแต่ว่าตัวของระยะเวลาในการหยิบแพ็กเกจก็จะลดลงไปเหมือนกันนะครับผมต่อไปเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของไอเทมนะครับกากอย Enchant ครับกากอย Enchant นะครับตอนนี้โดน nerf ลงไปครับเพราะว่าตอนนี้ตัวของกากอย Enchant นั้นค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากจนเกินไปนะครับผมใครก็หยิบมาใช้นะครับจึงต้องการ nerf ตัวของกากอยลงไปครับโล่ป้องกันพื้นฐานครับจากปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับลดเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดครับแล้วก็เสริมอัตราส่วนโล่ป้องกันครับจากปกติ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ cooldown นะครับจากปกติ หกสิบ วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า วินาทีครับโดยรวมนะครับผมมองว่ากากอยนะครับโดน nerf ลงไปแบบนี้นะครับผมก็ส่งผลอยู่ครับแต่ว่าจากใจแล้วผมมองว่าก็ยังสามารถเลือกซื้อได้นะครับเพราะราคาก็ยังถูกอยู่แถมเกราะเนี่ยก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะครับมองว่าโดน nerf ลงไปยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับตัวของกากอยไอเทมชิ้นต่อไปครับผม Guardian Angel นะครับตัวของ Guardian Angel นะครับถูกใช้งานเป็นไอเทมชิ้นที่สองหรือสามนะครับผมแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับแชมเปี้ยนหลายๆตัวดังนั้นนะครับผมจึงทำการเพิ่มราคาให้ช่วงต้นเกมนั้นไม่ออกมาเร็วจนเกินไปนะครับราคาทั้งหมดครับจากปกติ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สามพันสี่ร้อย เหรียญครับเพราะว่าทำการเพิ่มค่ารวมไอเทมจาก เจ็ดร้อย เหรียญเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน เหรียญนั่นเองครับต่อไปนะครับคือตัวของ Manectron Enchantment นะครับตัว Manectron Enchantment นะครับมีการลดราคาลงไปนะครับผมเพื่อจะน่าสนใจในการซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ราคานะครับจากปกติ แปดร้อย เหรียญนะครับลดเหลือเพียงแค่ ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผมคือ Navori Quickblade ครับมีการ buff นะครับโดยการลดราคาครับจากปกติ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับลดเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย เหรียญแล้วก็ความสามารถติดตัวนะครับการโจมตี critical นะครับจะลด cooldown ของ skill ที่ไม่ใช่ ultimate ของคุณจากเวลาที่เหลืออยู่นะครับจากปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับงานนี้นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มตัวเลือกนะครับผมให้ตัวละครหลายๆตัวที่ใช้ตัวของ Navori Quickblade นั้นสามารถที่จะ เลือกมาใช้งานได้มากยิ่งขึ้นอย่างพวกตัวของลูเซียนนะครับแหม่เหมือนเป็นการ buff อ้อมๆเลยนะเนี่ยแล้วก็ตัวของ skin ครับจะมีการเพิ่มตัวของลูน่าก็อดเดสไดอาน่านะครับในวันที่ เก้า กันยายนตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปครับแชมเปี้ยนเล่นฟรีประจำสัปดาห์ครับวันที่ หนึ่ง กันยายนถึง เจ็ด กันยายนครับอามูมูโอเรียนโซคอกิไดอาน่าแจ็คไปเลนกาเซนนาทีโมทริสตาน่าครับแปดกันยายนถึง สิบสี่ กันยายนครับอากาลิอาร์คชานเกรฟลูเซียนมิดฟอร์จูนเนอร์ติลุสลาคานเลเนกตันวูคงชินเฉาครับโดยรวมนะครับผมสำหรับผมแล้ว patch สามจุด สาม ซี นะครับก็เป็นการปรับสมดุลเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ทำให้ตัวโกงนั้นเล่นได้ยากมากยิ่งขึ้นเพราะไม่งั้นนะครับก็ดูเหมือนกับว่าตัวของแชมเปี้ยนหลายตัวเนี่ยก็จะเก่งมากเกินไปแต่ว่าก็มีแชมเปี้ยนบางตัวนะครับที่มีการ buff ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีผลก็ตามแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับก็รอรู้กันก็รอมาดูสำหรับ patch สามจุด สี่ ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วเพื่อนคิดเห็นยังไงนะครับกับ patch นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเมื่อคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า